หนูปลอมตัวเป็นเด็กเสิร์ฟอะดีแล้วค่ะ จะได้ช่วยย่าดูด้วยไงคะ ว่าพนักงานในร้านคาเฟ่ของย่าแต่ละคนน่ะนิสัยเป็นยังไง
เด็กใหม่เหรอ
สวัสดีค่ะคุณอิง ชื่อแนนนะคะ มาทำงานเป็นวันแรกค่ะ
โอ้ยฉันละเบื่อ คุณหญิงพรมนี่ก็อะไร หาเด็กใหม่มาทั้งที กลับเอากระหล่ำปีน้ำปลาอะไรมาก็ไม่รู้
หลานแนนของย่า ผู้สืบทอดรับมรดก ร้านดู indy คาเฟ่ ย่าไม่เห็นว่าหนูจะต้องทำแบบนี้เลยนะลูก ทำไมไม่ให้ย่าน่ะแนะนำกับพนักงานในร้านไปเลยแล้วลูกว่าหนูนะ เป็นหลานสาวแท้ๆของย่าที่เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศนะ ไม่เห็นจะต้องปลอมตัวไปเป็นเด็กเสิร์ฟให้มันยุ่งยากเลยแล้วลูก
ย่าคะ หนูปลอมตัวเป็นเด็กเสิร์ฟอะดีแล้วค่ะ จะได้ช่วยย่าดูด้วยไงคะ ว่าพนักงานในร้านคาเฟ่ของย่าแต่ละคนน่ะนิสัยเป็นยังไง
เอางั้นเหรอ อืม ก็ได้ งั้นก็อ่ะเนี่ยผ้ากันเปื้อน แล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีนะ แล้วก็ระวังตัวด้วย
ย่าคะ ร้านคาเฟ่อะเป็นร้านของย่านะคะ จะต้องระวังตัวอะไร อีกอย่างอะย่าไม่ต้องเป็นห่วงหนูเลยนะคะ หนูเอาตัวรอดได้ ย่าคะ จะสายแล้วอะค่ะ เดี๋ยวหนูรีบไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไม่เนียน สวัสดีค่ะ
จ้า หลานรักของย่า
เครื่องดื่มมาแล้วครับ นี่ขนมครับ
ขอบคุณนะครับ
ทานให้อร่อยนะครับ ถ้ามีอะไรต้องการเพิ่มเติมก็เรียกได้เลยนะครับ
ได้ครับ
เธอ พนักงานใหม่เหรอ เห็นคุณอิงผู้จัดการร้านบอกว่าวันนี้จะมีพนักงานใหม่มาคนหนึ่งเธอสินะ ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจเนี่ยก็ถามได้นะ เดี๋ยวฉันแนะนำให้ ว่าแต่เธอชื่ออะไรอ่ะ
เราชื่อแนน นายล่ะ
ฉันชื่อโอราน
ว่าแต่ผู้จัดการที่ชื่ออิงอะคนไหนเหรอ
อ๋อ คุณอิงเขายังไม่เข้าน่ะ น่าจะอีกสักพัก
นี่จะสิบโมงแล้วนะ มาสายเหรอ
คุณอิงเขาก็มาเวลานี้ประจำแหละ แต่เราก็แค่พนักงานตัวเล็กๆน่ะ มันมันไม่ได้มีหน้าที่ใหญ่โตเหมือนคุณอิงเขาหรอก
นี่ กำลังนินทาอะไรฉันอยู่หรือเปล่าจ๊ะ
สวัสดีครับคุณอิง
แกอย่าลืมนะ กี่คนแล้วที่ฉันไล่ออกไปเพราะว่าปากดีมันนั่งนินทาฉันอะ นี่นี่ใครเนี่ย เด็กใหม่เหรอ
สวัสดีค่ะคุณอิง ชื่อแนนนะคะ มาทำงานเป็นวันแรกค่ะ
โอ้ยฉันละเบื่อคุณหญิงพรมนี่ก็อะไร หาเด็กใหม่มาทั้งทีแทนที่จะเอาหน้าตาดีๆ กลับเอากระหล่ำปีน้ำปลาอะไรมาก็ไม่รู้ ลกหูลกตา
เดี๋ยวก่อนนะคะ ทำไมคุณถึงพูดแบบนี้อะคะ ฉันมาทำงานนะคะ ยังไม่ทำอะไรให้คุณสักหน่อยอะ
หืมปากดีนะนะ
ก็คุณนั่นแหละ
เออเดี๋ยว เดี๋ยวนะครับขอโทษนะครับพอดีมีลูกค้าอยู่ในร้านด้วยครับอย่าทะเลาะกันเลยนะครับเดี๋ยวลูกค้าจะตกใจเอา แนน ไปช่วยฉันจัดของหลังร้านดีกว่าไป
ไปเลย หน่อย เล่นกับใครไม่เล่นผิดคนซะแล้วนางหนู
น้องครับ เก็บตังค์ด้วยครับ
โอ๊ย รอก่อนค่ะพนักงานอยู่หลังร้านนู่นเดี๋ยวมาเก็บเงินให้ค่ะ น่ารำคาญไหวทั้งวี่ทั้งวัน
อุ๊ย
นี่แนน เธอเป็นเด็กใหม่อ่ะไปทำตัวแบบนั้นกับคุณอิงน่ะ เขาเป็นถึงผู้จัดการเลยนะเธอไม่กลัวโดนไล่ออกหรือไง
ไม่กลัว ก็เขาทำไม่ถูกต้องอ่ะ จะกลัวทำไม
ก็แล้วเธอไม่กลัวตกงานหรือไงล่ะ เธอไม่รู้หรอกว่าพนักงานคนไหนที่ทำตัวไม่ถูกใจคุณอิงนะเขาไล่ออกหมดเลยนะจะบอกให้ เหลือแต่ฉันนี่แหละที่ยังต้องทนทำงานกับเขาเนี่ย ฉันเห็นเธอเป็นคนใหม่มาวันเนี้ยฉันก็อุตส่าห์ดีใจนึกว่าจะมีเพื่อนใหม่มาทำงานด้วยจะได้มาช่วยกัน แต่ดูจากพฤติกรรมเธอวันนี้แล้วเนี่ย คงจะอยู่ได้อีกไม่นานอ่ะ
เออ นี่นาย ฉันถามอะไรหน่อยสิ นายโดนคุณอิงอะไรนั่นอะทำพฤติกรรมแบบนี้บ่อยๆ ทำไมนายถึงยังทนอยู่อ่ะ
ก็ คนอย่างฉันมันก็ไม่ได้มีทางเลือกอะไรนี่ งานสมัยเนี้ยหายากจะตาย วุฒิการศึกษาฉันมันก็น้อย ที่สำคัญน่ะ แม่ฉันก็ป่วยด้วย ขืนฉันตกงานน่ะเราสองคนแม่ลูกจะเอาอะไรกินล่ะ
นายนี่มันจริงๆเลยนะ
อืมชุดนี้ก็สวยนะเนี่ย
คุณครับ พอดีผมว่ามันเกินสิบห้านาทีแล้วครับ ไม่มีใครมาช่วยเก็บตังค์เลยเหรอครับ
นี่คุณเรียกอยู่นั่นแหละรอแป๊บหนึ่งไม่ได้หรือไงคะเด็กเสิร์ฟมาเก็บจานอยู่หลังร้านนู่น
แล้วคุณเป็นใครอะครับทำไมถึงมาช่วยเก็บไม่ได้
ฉันเป็นผู้จัดการร้านค่ะฉันไม่ชอบเก็บเงิน
แบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอครับ กะว่าจะให้ทิปสักห้าร้อยสำหรับคุณมาเก็บตังค์สักหน่อย
ติปห้าร้อยเหรอคะ <laughs> ได้เลยค่ะ เดี๋ยวฉันช่วยเก็บเงินให้นะคะ <laughs> ปกติเนี่ยไม่ค่อยทำงานอะไรแบบนี้เลยค่ะ เป็นผู้จัดการร้านเคลียร์บิลเคลียร์บัญชีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เดี๋ยวคิดให้พิเศษเลยนะคะ อ่ารอสักครู่ค่ะ <laughs> อ่ามีเค้กกับน้ำนะคะ แปดร้อยสี่สิบบาทค่ะ
ฮะ อะไรนะ แปดร้อยสี่สิบเลยเหรอครับ
ค่ะ แปดร้อยสี่สิบค่ะ
ผมสั่งแค่น้ำแล้วก็เค้ก มันไม่น่าจะถึงนะครับเนี่ย นี่คุณมั่วหรือเปล่าครับ
ไม่มั่วค่ะ ลูกค้าคนไหนให้ฉันคิดตังค์ฉันก็คิดราคานี้แหละค่ะ แปดร้อยสี่สิบบาทบวกทิปอีกห้าร้อยก็เป็น หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบบาทค่ะ สแกนจ่ายเลขบัญชีฉันแล้วกันนะคะ
โอ้ยนี่คุณ
อ่า
ผมไม่จ่ายหรอกครับ
นี่คุณกินเสร็จแล้วคิดจะไม่จ่ายเหรอ คุณจะโกงร้านหรือไง ฉันแจ้งตำรวจแน่
เกิดอะไรขึ้นนะคะ คุณลูกค้ามีอะไรช่วยหรือเปล่าคะ
ก็ผู้จัดการของคุณน่ะสิครับจะคิดตังค์ผมตั้งแปดร้อยสี่สิบผมว่ามันเกินไปนะครับเนี่ย
ของคุณลูกค้าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ
นี่หล่อน
ค่าเครื่องดื่มแปดสิบค่ะ แล้วก็ค่าขนมสี่สิบบาทค่ะ
เออ แบบนี้มันค่อยใช่หน่อย นี่ อันเนี้ย ผมให้คุณพร้อมทิปนะครับ
เออ ไปเลย ลูกค้าแบบนี้ก็ไม่ต้อนรับเหมือนกันเลยเว้ย ส่วนแกนี่ก็อะไร คิดจะแย่งทิปลูกค้าต่อหน้าฉันเหรอ แกมีสิทธิ์อะไรฮะ ยังเด็กใหม่ ฉันไล่แกออก
ฉันไม่ออก
นี่ กล้าดียังไงมาต่อปากต่อคำกับผู้จัดการร้านอย่างฉัน
แล้วทำไมฉันต้องไม่กล้าด้วยล่ะคะ ในเมื่อฉันเป็นหลานเจ้าของร้าน
สารโลภอย่างนี้เหรอ หลานเจ้าของร้าน
ใช่ หนูแน่นะเขาเป็นหลานสาวฉันเอง
คุณหญิงพรหมพรหม
ย่าน่ะเห็นจากกล้องวงจรปิดแล้วนะลูก ย่าไม่คิดเลยนะ ว่าหนูนะปลอมตัวเข้ามาทำงานที่คาเฟ่แค่วันเดียว จะได้เห็นพฤติกรรมของผู้จัดการร้านอย่างเธอ นิสัยแย่มาก ต่อไปอะไม่ต้องมาทำงานที่นี่แล้ว ฉันไล่เธอออก
คุณหญิงคะ
ไม่ต้องมาเรียกฉัน มาทำงานก็สาย นิสัยยังไม่ดี ดูแลลูกค้าก็ไม่ดี
โอ๊ะเรื่องดูแลลูกค้าไม่ดีนี่ไม่จริงเลยนะคะ หนูดูแลลูกค้าดีทุกคน โดยเฉพาะลูกค้าคนเมื่อกี้อะค่ะ หนูนี่ทั้งเสิร์ฟอาหารเองนะคะ คิดเงินให้ถูกครบถ้วนทุกบาททุกสตางค์แนะนำเมนูของร้านอาหารดูแลดีสุดๆเลยค่ะคุณหญิง แล้วตอนที่ลูกค้าคิดเงินนะคะ จะให้ทิปหนู หนูยังไม่เอาเลยนะคะ กลัวว่าลูกค้าจะมองร้านเราไม่ดีนะคะ
เหรอ ชวิน
ครับคุณย่า เขาโกหกครับย่า
ฮะ หลานคุณย่า ฉันจะเป็นลม
ใช่ ก็เป็นหลานชายของฉันอีกคนหนึ่ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ฉันนะจะแจ้งข้อหาเธอเพิ่มด้วย ที่เธอนะขโมยของวัตถุโบราณในร้านฉันเอาออกไปขาย ซึ่งฉันเอาไว้ตกแต่งร้าน รีบเอามาคืนฉันด้วย ถ้าไม่งั้นนะ ฉันจะแจ้งตำรวจจับ
หนูไม่ได้เอาไปนะคะ คุณหญิงมีหลักฐานอะไร อาจจะเป็นในโอรานก็ได้ค่ะ บ้านมันก็จนแม่มันก็ป่วย หนูไม่ได้เอาไปนะคะ
อยากจะได้หลักฐานใช่ไหม ชวิน
ครับคุณย่า
นี่ไง กล้องวงจรปิดจ้ะ
นี่ไอ้โจร เอาของโบราณพวกนี้ไปขายนะ แล้วก็เอาเงินมาแบ่งกัน เข้าใจไหม
ได้เลยครับเจ๊ ของชิ้นเล็กชิ้นน้อย ขโมยทีละนิด ค่อยๆกิน แต่กินนาน
ไม่ต้องพูดมากหรอก ครั้งเนี้ย เอาสั่งนี่ไปก่อน ส่วนครั้งหน้าฉันเล็งจากกันไว้เลยเว้ย
ๆ ได้เลยเจ๊
เอ้ยขอโทษครับ ทำอะไรกันนะครับ เมื่อกี้นี้ ใช่ของโบราณของคุณพรหมพรหมที่เอาไว้แต่งร้านหรือเปล่าครับ นั่นมันของแพงมากเลยนะครับ หรือว่า โจร
อุ้ย มีคนรู้แล้วว่าเจ๊ขโมยของโบราณที่ผมเอาไปขายเพื่อแบ่งเงินกัน
ไม่ตบปากนี่พูดทำไมเล่า
ผมลืมตัว
ช่างมันสิ ถึงรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนี่ นี่ไอโอ ถ้าเรื่องนี้ไม่มีใครรู้นะ เดี๋ยวฉันแบ่งให้แกร้อยหนึ่งเอาไหม
ผมไม่เอาหรอกครับ แม่ผมบอกว่า ของของคนอื่นน่ะมันคือของของคนอื่น ยังไงก็ไม่ใช่ของเรา ผมไม่มีทางทำแบบนั้นหรอกครับ ขอตัวนะครับ
จ้า ไอคนดี ดีไม่เปลือง
เหมือนมันหลอกด่าเจ๊เลยนะ ว่าแต่มันจะพูดไหมอะ
ไม่พูดหรอกไอโออ่ะแม่มันป่วยมันต้องใช้เงินเยอะมันกลัวโดนไล่ออกจะตาย เอามาดูดิมีรอยหรือเปล่า
เป็นไง ทั้งภาพทั้งเสียงชัดแจ๋วไหม ฉันจะให้ตำรวจมาจับเธอคอยดู
คุณหญิงคะ อย่าทำอะไรหนูเลยนะคะ ถ้าคุณหญิงไล่หนูออกแล้วใครจะเป็นผู้จัดการร้านให้คุณหญิงล่ะคะ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ เดี๋ยวฉันน่ะจะให้คุณย่าแต่งตั้งนายโอลานเป็นผู้จัดการร้านแทนเธอเอง
เออ อะไรนะครับ ผมเหรอครับ
ใช่ ฉันจะให้นายน่ะ มาเป็นผู้จัดการร้านแทนผู้หญิงคนนี้ แล้วฉันนะก็จะหาลูกน้องใหม่ให้เธออีกห้าคน แล้วเงินเดือนนะ ฉันก็จะเพิ่มขึ้นให้เป็นสามหมื่นเพื่อที่เธอจะได้มีเงินเอาไว้ดูแลแม่แล้วก็รักษาแม่เธอไง ดีไหม
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณนะครับ
ส่วนเธอนะออกไปได้แล้ว ถ้าขืนยังดื้อด้านนะ ฉันจะตามตำรวจมาจับเธอ ภายในสิบ
สิบนาทีใช่ไหมคะ
เก้า แปด เจ็ด
เอาเงินไป
หก ห้า
ไปแล้วค่ะ
สี่ สาม สอง
เป็นยังไงล่ะคะคุณย่า แผนปลอมตัวของหนูได้เรื่องไหมคะ แต่หนูอ่ะเกือบแล้วนะคะ เกือบโป๊ะแตกเลยอ่ะ คุณย่าไม่ยอมบอกก่อนว่าเอาพี่ชวินอ่ะมาร่วมในแผนด้วย
เซอร์ไพรส์ไงล่ะลูก เลิศไหมล่ะลูก และต่อไปนี้นะ คาเฟ่ของเราอ่ะ ก็จะมีแต่คนดีๆ ที่เข้ามาดูแล
ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับ ที่ให้โอกาสผม ผมสัญญานะครับว่าผมจะดูแลร้านนี้ให้ดีที่สุดเลยครับ